ในขณะที่เพื่อนเอาบุญเด้อ มาปั่นนาเสย ของเจ้าของบ่ทันแล้วฝนตกห่ำ ก็เลยหยุด ก็เลยมาปั่นให้เพิ่นก่อน เอาหน้างานนะนี่หน้างาน อันนี้คือหลังฝนตก เพิ่นหว่านข้าวไปแล้ว ฝนตกห่ำกองเอเล่แล้วเนาะ แต่ว่ากะ แต่ว่ากะ ดีอยู่ บ่ บ่ บ่แห้งปานใด แต่ว่านาเราแห้งกว่านี้ จะเสร็จแล้ว อีกสองรอบก็เสร็จแล้ว อันนี้หมู่เขาเจ้าเล่นบั้งไฟอยู่เด้อพี่น้อง บุญบั้งไฟเด้อค่ะเด้อ บุญบั้งไฟเดือนหก แต่ว่าหมู่เพิ่นลางคนก็ปั่นคือกันเดะ เฮ็ดงานคือกันเดะ หาเงินมาได้หลายหลายมาหยุมใส่มื้อบุญเบิดสามพันสี่พันเนาะพี่น้อง โอ้ จังคัก หาเงินแต่ละสิได้แต่ละมื้อ บางคนก็เดือนละ เดือนละห้าพันเนาะ เดือนละพัน เอ้ย บ่แม่น เดือนหนึ่งได้เก้าพัน มาซื้อเบียร์มื้อหนึ่งสองพันจั่งซี้เนาะ สมมุติเนาะ บาดผู้ลางคนก็หาเงินได้มื้อละหลายหลาย นี่คือรอบเก็บงาน มื้อใดแล้วอยากได้หลังคาใหม่พี่น้อง หลังคาแล้วแตก
ขาจ้างก็ขึ้นนี้
ขาจ้างพ่อใหญ่แล้วเหรอ เพราะพ่อใหญ่ลืมขาจ้างขึ้น
แต่ก็เห็นอยู่ว่า ได้ทำลูก
ได้ยินเสียงหมอลำไหมทุกคน เนี่ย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  เนี่ยเวทีหมอลำอยู่ใกล้ๆนี่เองนะ เนี่ย
ไหนอะดูหน่อย
นี่มันเห็นขาวๆนะเห็นรถขาวๆตรงเนี้ยเห็นไหม เออก็ให้เขาสนุกสนานไป
แต่หนูอยากเล่นสปริงบอร์ด
เออสปริงบอร์ดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้มีหรือเปล่าไม่รู้
มี ไม่รู้ว่าเขาจัดอยู่ไหนก็ไม่รู้
ก็ใช่ไงก็ไม่รู้ว่าเขามีหรือไม่ไง บรรยากาศหลังฝนตกเด้อพี่น้องก็ฮ้อนเอาแน่จักหน่อย
เฮ็ดเรื่องนั่ง
ก็ดีจังนึงว่าบ่บ่ไงเนาะบ่บ่บ่มีฝุ่นบ่ไงง่องเลยเห็นบ่รถแล่นแบบสะอาดเลย <laughs> แต่ว่าหน้าเฮานี่สิเละอยู่แล้วฝนแห้งทั้งห้องแพง ฝนแห้งค่ะ ดูนกเอี้ยงมันไปจิกกินไส้เดือนน่ะเห็นไหมเห็นไหม
ยังจะกว่าน้ำไปน้ำได้แล้ว
น่าจะเสร็จแล้ว
ยังไม่หยุด
เก็บงานเก็บงานรอบสุดท้าย
เอา ก็บอกว่ามีน้ำอะไรแล้ว
นี่รอบสุดท้ายป๊าป๊าจะขึ้นตรงไหนอ่ะ ป๊าป๊าขึ้นตรงไหนอ่ะ
เออ นั่นดิ
โอ้ขึ้นตรงนั้นเลยมั้ง มันจะขึ้นตรงไหน โอ้ขึ้นเลยเหรอโอ้โหว้าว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 
ได้
ขึ้นได้เหรอ โหดไปไหมอ่ะ
ขาขึ้น ขาขึ้นออกก่อนขาขึ้น ไปก่อน ขาขึ้นสิลูกไป
แค่ไหมจอมป่วน
โอ้ยขาขึ้นไป
ดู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  ดูสังเกตที่ล้อจักรยาน ล้อลอยโอ้โห โอ้
มา ตาหนูขับแล้ว
พี่ภูมิไปกับ ไปดูบั้งไฟยังไม่มาเลย พี่แชมป์มาเล่นกับแพรไหม
อย่าเพิ่ง
เอาทำอะไร กว่าจะนั่งได้เนาะ
โอ้มันก็นั่งได้อยู่แล้วแหละ
ก็กว่าจะนั่งได้
อย่า อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูทำเอง โอ้ยังจะบั้งสุดท้าย